สอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ สิบหนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด blank gun กระบอกนี้พี่ชายที่จังหวัดนนทบุรีก็เป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของโซโลกิ เก้าหนึ่งสี่ เอาออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำแกะลายนะครับ สีดำลายเนาะ ลายเขาจะสวยประมาณนี้เลยครับ blank gun ก็เป็นสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ยิงแล้วมันจะมีแต่เสียงกับแสงเท่านั้นเองนะฮะ ก็น่าซื้อเก็บสะสมครับ เพราะว่ามันก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ สั่งก็ส่งเหมือนเดิมครับ ร้านผมก็ต้องยิงทดสอบทุกกระบอกก่อนส่งนะครับ ทดสอบไก double ไกซิงเกิลรุ่นนี้มีความพิเศษตรงที่อ่าอ่ายิง full auto ได้ คลิกมาตรงกลางก็คือ safe นะครับ ตรง S นี่นะฮะ ไม่ลั่น ปลด safe เหนี่ยวไก อันนี้คือยิงกึ่งอัตโนมัติครับ ถ้ากดคันบังคับนี้ขึ้นสุด นี่นะครับ กดไกแช่ไว้เป็นการยิง full auto ครับ ยิงมันมากครับผมแป๊บเดียวกระสุนหมด <laughs> ชอบก็ทักมาครับ รุ่นนี้ใส่แม็กยาวได้ด้วยนะ